รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสำเร็จความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจอย่างต่อเนื่อง นับเป็นบุญเป็นกุศล ที่ต่างรูปต่างนามให้โอกาสซึ่งกันและกัน ได้มีส่วนรู้และรับผิดชอบความดีงามซึ่งกันและกัน ตามวาระเวลาที่ปรารภไว้ เช้าสายบ่ายเย็นกลางวันและกลางคืน ต่างมุ่งมั่นต่อการตรวจสอบข้อบกพร่องของตนของตนเอง ว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหน ในหน้าที่แห่งตนของตนที่มีไว้ โดยหลักการและเหตุผล ก็ต้องยอมรับในหน้าที่แห่งตนของตน ว่าเราเป็นคนมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบตนของตน ว่าเรามีหน้าที่อะไร ในเวลานั้นๆในโอกาสนั้นๆเราจงรับผิดชอบ หน้าที่แห่งตนของตน ตามวาระเวลาที่บอกกันไว้ เราตั้งใจจงใจ ที่จะตื่นขึ้นมารับผิดชอบพฤติกรรมของตัวเอง กับเวลาเท่ากัน มุ่งมั่นต่อการดูแลพฤติกรรมของตัวเอง โดยหน้าที่ของเราก็มีกันทุกคน ว่าหน้าที่ของเรานั้นเป็นความดีงาม เป็นความจำเป็นอย่างยวดยิ่ง ที่จะต้องตรวจสอบและตรวจตาพฤติกรรมของตนของตน โดยตั้งใจเสมอว่า เรามีหน้าที่อะไร เราจงรู้ในหน้าที่ของตนของตนนั้นๆว่าโดยหน้าที่ เราต้องรู้หน้าที่ ถ้าหน้าที่ของเรา ยังตรวจสอบไม่ได้ ความดีงามก็ไม่เกิดขึ้นกับเราเลย เราต้องรู้หน้าที่แห่งความดีงามนั้นๆที่ถูกกำหนดว่าในภาระผูกพัน เราผูกพันเรื่องอะไร เราจงรักษาภาระหน้าที่นั้นๆเต็มเหตุเต็มผลเต็มความสามารถของตนของตน เพราะเราทุกคนต่างก็รู้ และก็รู้รับผิดชอบในพฤติกรรมของเราทุกวัน เราอยู่ในความไม่ ละเอียดต่อพฤติกรรมของเรา เราก็เสียหลักต่อพฤติกรรมของเรา โดยหน้าที่ เราไม่มี เราไปทำหน้าที่อันไม่ชอบหน้าที่ ความดีก็ไม่เกิด เป็นที่สุดถ้าผิดกติกา ก็ถูกลงโทษ ตามกฎกติการะบบระเบียบที่วางไว้ ถ้าเรา ตั้งใจเข้ามาบวชปฏิบัติ เรามาเล่นไลน์กัน มันก็ไม่ใช่หน้าที่ การเล่นไลน์นั้นเป็นหน้าที่คนละตอน ตอนที่เราเข้ามาบวชเราจะต้องไม่เล่นไลน์ และไม่เล่นโทรศัพท์กัน เราตั้งใจเข้ามาบวชในวัด เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเก่าๆของเรา แม้ชั่ววัน 2 วัน 3 วัน เราต้องปรับพฤติกรรมของเราจงได้ ถ้าเรามาเล่นไลน์เล่นโทรศัพท์ มันไม่ใช่หน้าที่ที่เราเข้ามาบวชแล้ว เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรม ถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรม มันก็ไม่ชอบด้วยศีลด้วยธรรม มันเป็นบ่อนทำลายตัวเองลงไป แม้ที่สุดอยากได้อะไรก็ทำตามใจเจ้าของ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีหน้าที่รับผิดชอบ สังคมแห่งความดีงาม เพราะเราไม่ทำหน้าที่ตามรับผิดชอบ เราก็นอกกรอบนอกขอบนอกเขต ผลก็คือผลร้ายต่อเราเอง สามีไม่เป็นสามี ภรรยาไม่เป็นภรรยา บุตรธิดาไม่เป็นบุตรธิดา ครูอาจารย์ไม่เป็นครูอาจารย์ ศิษย์ไม่เป็นศิษย์ สุดท้ายก็ผิดในหน้าที่ที่เราต้องถูกกำหนดไว้ ว่าเราตั้งใจกันอย่างไร เราต้องรักษาเจตนากันอย่างนั้น เราไม่คิดว่ามาหลบอยู่วัดเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ เราเข้าวัดต้องตรวจพฤติกรรมของตัวเอง อย่าให้เป็นไปตามกติกาที่กิเลสต้องการอย่างไร เราก็สนองกิเลสอย่างนั้น ธรรมก็ไม่เป็นธรรม ศีลก็ไม่เป็นศีล ดีก็ไม่ใช่ดี เพราะมันผิดกรอบกติกาหน้าที่ที่ผูกไว้ พยายามที่จะบอกว่าถ้าอยู่ในหน้าที่ แผลเป็นก็ไม่มี ถ้าออกนอกหน้าที่ แผลเป็นก็ตามมาทุกเรื่อง ข้อปฏิบัติจึงจำเป็นต้องตรวจสอบความตั้งใจดั้งเดิมของตน ว่าเราตั้งใจไว้อย่างไร เราก็รักษาความตั้งใจของเราอย่างนั้น สมณสะอปจังสามเณโร เราผู้รักความสงบได้ชื่อว่านักบวชนักพจน์ เมื่อเรางดเราเว้น จากงานบ้านงานเรือนมาอยู่เพื่อบำเพ็ญเพียร เราก็ต้องหยุดพฤติกรรมเก่าๆที่เราเคยเป็น ถ้าเราไม่หยุดพฤติกรรมดั้งเดิม เราก็เสียประโยชน์จากการเดินเข้าวัด เข้าวัดต้องการได้มรรคได้ผล ต้องการได้บุญได้กุศล แต่เรามาทำตัวเราเหมือนคนที่อยู่นอกวัด สุดท้ายก็กลายเป็นอิเลเคขะ ฐานะของเราก็ขาดความเหมาะสม การเดินทางของชีวิตแห่งเราแต่ละคน จงรู้หน้าที่คือธรรมะ ธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่เราไม่เต็มร้อย ธรรมะก็ไม่เต็มร้อย ความบกพร่องในหน้าที่ของเรา ก็เป็นเครื่องเศร้าหมองของใจ ถ้าใจของเรา ไม่รักหน้าที่แห่งตนของตน เราก็สนองตอบความต้องการตัณหาของเราทุกรูปแบบ จนกลายดูไม่จืดว่าเราอยู่ตรงไหน เรามีพฤติกรรมอย่างไร ในหน้าที่นั้นๆเราจงอยู่ในกรอบในกติกา บ้านเมืองที่อยู่ได้เพราะมีกรอบมีกติกา ถ้าขาดกรอบขาดกติกา ความสับสนความวุ่นวายก็เกิดขึ้นกับทุกคน สังคมแห่งความดีงามต้องมีกติกา ว่าด้วยกติกาคือศีลห้า ศีลแปดศีล10ศีล227เป็นที่สุด สัจธรรม เป็นสิ่งที่แม่นยำต่อการรับผิดชอบพฤติกรรมของเราทุกวัน พระธรรมพระวินัย มีไว้ กับผู้ถืออยู่ปฏิบัติ เป็นอย่างเคร่งครัด ไม่สนองตอบตามความต้องการของตนของตน สนิมมันเกิดแต่เหล็กมันก็ทำลายเหล็ก ขุยไม้ไผ่มันเกิดแต่กอไผ่มันก็ทำลายกอไผ่ ใครทำอะไรผิดใครทำอะไรถูกก็มีกฎระเบียบกันไว้ ทางเดินของเราจงระวัง ไม่ทำตนให้เสียหลัก เพราะสนองตอบความต้องการของตนของตนอยู่เรื่อยไป กติกาจึงวางไว้ บนกรอบของพระธรรมวินัย บนกติกาของสังคมโลก ที่อยู่ตามจุดนั้นๆเราต้องมีกติกาเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเราขาดกฎขาดเกณฑ์ขาดระเบียบปฏิบัติ เราก็เสียหลักในการเดินทางของชีวิต เป้าหมายที่เราตั้งใจก็ไม่สำเร็จ เพราะเราแวะเราวนเราสับสน เราจึงจนด้วยเหตุด้วยผล ความดีงามจึงไม่มีกับเราทุกคน เพราะเรานอกกฎนอกเกณฑ์นอกระเบียบปฏิบัติ ความเคร่งครัด เป็นความจำเป็นของการอยู่ในสังคม สังคมนั้นต้องเป็นสังคมที่เชื่อกฎแห่งกรรม เชื่อกฎเทวดา และเชื่อกฎหมายบ้านเมือง การอยู่รอดอยู่ได้ถึงจะมีความเป็นอยู่ที่ผาสุก โลกแห่งความดีงามเป็นโลกที่ต้องตั้งใจ จงใจที่จะรับผิดชอบพฤติกรรมของตนเอง ถ้าไม่รับผิดชอบพฤติกรรมของตัวเอง สุดท้ายอยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุข ไปที่ไหนก็ไม่มีความสุข อยู่กับใครก็อยู่ไม่ได้และอยู่ได้ยังไม่มีความสุข เพราะเราขาดกฎขาดเกณฑ์ขาดระเบียบปฏิบัติสังคมนั้นๆ เดินทางต้องเดินทางอย่างมีระเบียบปฏิบัติ อย่าเดินทางตามความรู้สึกนึกคิดของตน ว่าโลกที่มันยังน่าอยู่ เพราะมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบปฏิบัติ ฝากไว้ในหัวใจแห่งความดีงามของเราทุกคน ทางเดินเป็นทางอริยมรรคอริยผล เป็นทางที่ตรงต่อความตั้งใจในโลกสมมุติ เราอยู่ในโลกสมมุติ เราก็ต้องเดินตามโลกสมมุติ โลกสมมุติถือปฏิบัติกันอย่างไร เราก็ต้องปฏิบัติตามอย่างนั้น เราเดินทางเข้าออกต่างประเทศ เราก็ต้องดูระเบียบปฏิบัติของประเทศนั้นๆ ไปอินเดียก็วีซ่าอินเดีย ไปทั่วโลกก็วีซ่าในประเทศนั้นๆที่ตนต้องไป ยกเว้นประเทศที่ผูกพันกันไว้ ไม่ต้องวีซ่า นอกจากนั้น ต้องวีซ่าตามระเบียบปฏิบัติ ทิศทางของการใช้ชีวิต เรามีสิทธิ์ ที่ควรทำค่อยทำ ถ้าไม่ควรทำก็อย่าไปทำ พระธรรมพระวินัยเกิดขึ้นเพราะ มีการทำหน้าที่บกพร่อง พอมีการทำหน้าที่บกพร่อง ก็มีผู้ถวายงานพระเจ้าของเรา จึงเกิดพระธรรมพระวินัยเกิดขึ้น ธรรมะปฏิบัติของเราเป็นความดีงามที่เราไม่มีแผลเป็น ถ้าเรามีแผลเป็นอย่างไรอย่างไรเราก็หาความเย็นไม่ได้ หาความสุขไม่ได้ ฝ่าเท้าเราไม่ดี เราจะใส่รองเท้าอย่างไร เราก็ไม่สบาย แม้ส่วนอื่นใดถ้าเรามีแผลเป็น เราจะใช้มันก็ไม่สะดวกเท่าที่ควร ดังนั้นเส้นทางของธรรม เป็นเรื่องจริงที่มีอยู่กับโลกใบนี้ โลกมีกฎมีเกณฑ์มีกติกา ถ้าโลกไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ไม่มีกติกา ความงดงามก็ไม่เกิดขึ้นในสังคมนั้นๆ ระเบียบปฏิบัติต้องมีไว้ในทุกยุคทุกสมัย ยุคกโน้นก็มีอยู่ มายุคนี้ก็มีอยู่ ไม่ว่าอะไร ถ้าไม่อยู่ในกรอบในเกณฑ์กติกา เราก็พลาดท่าเสียที และเราก็โดนหลักลงโทษ โดยกติกาของ กฎนั้นๆ ระเบียบที่นั้นๆ ก็จะวางไว้ในระเบียบของการปฏิบัติของตน วัดทุกวัดก็มีระบบระเบียบปฏิบัติ ซึ่งก็มีพระวินัยพระธรรมเป็นหลักครองใจ เมื่อพระธรรมพระวินัยเป็นหลักครองใจ ทุกวัดทุกหมู่เหล่าก็จะมีความน่าอยู่น่ารัก ในสังคมนั้นๆ คงไม่สนองตอบความต้องการแห่งตนของตนอยู่ร่ำไป จิตใจที่เป็นบุญกุศล จิตใจที่เป็นศีลเป็นธรรม จึงปรับตัวปรับใจ จึงปรับปรุงแก้ไขได้ทุกเรื่อง บนเส้นทางแห่งสัมมาปฏิบัติของเรา ขึ้นชื่อว่ากรอบกติกาเป็นความดีงามของสังคมนั้นๆถ้าเราไม่มีกรอบไม่มีกติกา ไม่มีระเบียบปฏิบัติผลสุดท้าย เราก็ดูไม่เป็นที่น่ารักของทุกคน ซ้ำร้ายยังเป็นที่ รังเกียจของสังคม การเดินทางของชีวิต จงใช้สิทธิ์ในสิทธิ์ที่เรามีอยู่ อย่าใช้สิทธิ์ตามกติกาที่ตนต้องการ สุดท้ายก็จะดูไม่งาม สัมมาปฏิบัติเป็นแนวทางที่ตรงต่อเหตุต่อผล ตรงต่อความตั้งใจของเราแต่ละวันของแต่ละคน จึงต้องเตือนกันไว้ทุกทุกวัน สัมมาปฏิบัตินั้นเคร่งครัดต่อระเบียบปฏิบัติณจุดที่ตนนั้นๆเข้าไปเกี่ยวข้องผูกพัน ถ้าเราไม่ระวังไม่ตั้งใจ สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องไม่น่าอยู่ และไม่ได้อยู่ดังที่ตั้งใจ จึงปรารภไว้กับความดีงามของสาธุชนคนดีทั้งหลาย ว่าโดยเป้าหมายของเราก็ต้องมีเป้า เราตั้งเป้าว่าเราจะทำอะไร เราตั้งใจว่าเราจะทำอะไร เราจงรักษาความตั้งใจและเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ ว่าเราจะเข้าวัด เราจงเห็นความจำเป็นของการเข้าวัด เราจะอยู่วัดก็จงเห็นความจำเป็นของการอยู่วัด เราจะไปอยู่ที่ไหนอย่างไร เราต้องมีระเบียบปฏิบัติแห่งวัดนั้นๆหมู่บ้านนั้นๆตำบลนั้นๆอำเภอจังหวัดนั้นๆและประเทศนั้นๆเราคงไม่สนองตอบความต้องการแห่งตนของตนอยู่ร่ำไป เส้นทางของชีวิต จึงเป็นเส้นทางที่ผูกติดด้วยกติกา ถ้าเราไม่มีหลักปฏิกาปฏิบัติ เราก็อยู่ได้อย่างไม่สบายใจ เส้นทางของชีวิตจึงต้องเตือนกันไว้ อย่าขัดแย้งต่อหลักการและเหตุผล อย่าขัดแย้งต่อศีลต่อธรรม จงรู้หน้าที่ที่เราต้องกระทำว่านี่หน้าที่ของเรานั้น เราอยู่จุดไหน เราจงรู้หน้าที่ในจุดนั้นๆแห่งตนของตน เราทุกคนจึงจะน่าอยู่ในสังคม สังคมนั้นเป็นสังคมแห่งความมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบปฏิบัติ ถ้าเราเข้าใจเราก็จะได้อยู่อย่างมีความสุข ถ้าเราไม่เข้าใจ เราก็จะหาความสุขไม่ได้ และเราก็จะอยู่ไม่ได้ ทางเดินของเรา เป็นเส้นทางที่ต้องเตือนกันทุกทุกวัน บอกกันว่า สามีจงเป็นสามี ภรรยาจงเป็นภรรยา อาจารย์จงเป็นอาจารย์ ศิษย์ต้องเป็นศิษย์ นั่นคือเครื่องหมายแห่งการอยู่ในสังคม ชีวิตของเราที่ไม่ล่มไม่จม เพราะสังคมมีกติกามีระเบียบปฏิบัติ ถ้าเราสนองตอบความต้องการแห่งตนของตนเรื่อยไป สุดท้ายก็ไม่น่ารักไม่น่าอยู่ ดูไม่จืดในเรื่องของสังคมอย่างนั้น เส้นทางแห่งสัมมาปฏิบัติ เป็นเณรก็ต้องเป็นเณร เป็นพระก็ต้องเป็นพระ อุบาสกอุบาสิกาก็ต้องเป็นอุบาสกอุบาสิกา แม้แต่การเข้าบวชอยู่ในวัด ก็ต้องมีระเบียบปฏิบัติของเราทุกท่านทุกคน เราถ้าไม่มีกติกา สุดท้ายก็อยู่กับหมู่คณะไม่ได้ ถึงอยู่ได้ก็อยู่อย่างไม่น่ารัก เพราะเราไม่มีระเบียบปฏิบัติของตัวเอง เราต้องบังคับตัวเอง เราต้องฝืนตัวเอง เราไม่สนองตอบตัวเองกับทุกเรื่องที่เราต้องการ ขืนเราสนองตอบตามความต้องการของเราอยู่ร่ำไป เราก็เสียเวลากับการอยู่วัดปฏิบัติ สุดท้ายกลายเป็นเพ่งโทษ ถูกจับผิด เพราะไม่เหมาะสมกับความเป็นผู้อยู่วัดปฏิบัติ ความไม่งดงามก็เกิดขึ้นในหัวใจ เส้นทางของชีวิต จึงเป็นเส้นทางที่เราต้องเลือกทางเดินของตัวเอง ตาเรามีสอง หูเรามีสอง ทุกส่วนมีเผื่อขาดเผื่อเหลือไว้ ยกเว้นปากของเรา มีหนึ่งเดียวก็สุดยาก ถ้ามากกว่านี้ก็คงจะลำบากแน่ๆ เพียงปากเดียวก็ยังลำบากอยู่ ถ้าเราไม่ระวังไม่ตั้งใจ ก็จะขาดหลักเหตุหลักผล สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่อง กล่าวร้าย ใส่ร้าย เพ่งโทษจับผิดคนอื่น สุดท้ายก็กลายเป็นคนที่ทำตนให้เศร้าหมองเอง เดือดร้อนเอง จึงเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า สุทธิอสุทธิปัจจตังอัญโยนัญญังวิโสทยิ เราต้องรู้ว่าความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ เป็นเรื่องเฉพาะตน ทางเดินของเราทุกคน จงไปตามกติกา จงอยู่อย่างมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบและปฏิบัติของเราไว้ อย่าปล่อยตามความรู้สึก อย่าสนองตามความต้องการแห่งตนของตน บนทางเดินของเราแต่ละคน เราถือว่า พระวินัยเป็นตัวบังคับให้เราอยู่กันได้ พระธรรมเป็นสิ่งที่ผูกใจให้เราผูกกันอยู่ ถ้าเราขาดพระวินัยคือกฎเกณฑ์ระเบียบปฏิบัติ เราก็อยู่ได้อย่างมีแผลเป็น ถ้าเราไม่มีคุณธรรมในใจความยางอายไม่มี คำว่างามและ ดีนั้นต้องมีระเบียบปฏิบัติ ระเบียบปฏิบัติมีกันทุกจุดทุกที่ ถ้าที่ไหนขาดกฎเกณฑ์ระเบียบปฏิบัติ หาความงามไม่ได้เลย ยังก่อทุกข์ก่อโทษก่อเวรก่อภัย ให้กับใจเจ้าของที่ตั้งใจเข้าวัดแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติ สุดท้ายผลเสียหายก็ตามมากับเราเอง สนิมมันเกิดแต่เหล็กมันก็ทำลายเหล็ก ขุยไม้ไผ่มันเกิดแต่กอไผ่ กรรมใครก่อคนนั้นต้องรับไป ทำไมคนเราถึงแตกต่างกันมาก เพราะไม่ระวังต่อแนวปฏิบัติของตัวเอง แตกต่างกันโขเพราะพฤติกรรมต่างกันโข จึงโดดเด่นแตกต่างกัน คนหนึ่งไปเกิดเป็นสุนัข อีกคนหนึ่งไปเกิดเป็นคน อีกคนหนึ่งไปเกิดเป็นหนอนในส้วม อีกคนหนึ่งไปเกิดเป็นเทวดา เพราะแนวทางปฏิบัติต่างกันโข เราทั้งหลายจงตั้งใจที่จะปฏิบัติตามเส้นทางแห่งระเบียบปฏิบัติของเราทุกวัน คือกฎเกณฑ์ระเบียบปฏิบัติของสังคมนั้นๆทางเดินของเราก็จะเป็นทางที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดสมบูรณ์ที่สุด ขอให้เราทุกคนได้สำรวจตรวจสอบข้อปฏิบัติของตน ว่าเราอยู่ในกฎในเกณฑ์หรือไม่ ว่าเรามีระเบียบปฏิบัติหรือไม่ ถ้าเราไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ไม่มีระเบียบปฏิบัติ เราก็เสียหลักเสียคู่เสียคน จึงต้องเตือนซึ่งกันและกันไว้ อนุโมทนาบารมีความดีของเราทั้งหลายที่มุ่งมั่นต่อความดีของตน เพื่อจะยกระดับฐานะของตน จึงมีแนวทางแห่งพระวินัย พระธรรมเป็นครองใจของเราไว้ สุดท้ายเราจะเข้าถึงซึ่งความสุขความสำเร็จ ฉันทะพอใจที่จะรับผิดชอบวิริยะเพียรประกอบในหน้าที่ของตน จิตตะที่ใจเอาใจใส่ในหน้าที่ของตนวิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผล อะไรควรอะไรไม่ควรอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็น ถ้าเราปล่อยตามใจของตัวเรา เราก็เสียหลักเสียคู่เสียคนประโยชน์ตนก็ไม่ได้ประโยชน์ส่วนใหญ่ก็ไม่มี จึงเชื่อมั่นในความดีของเราทั้งหลาย ผู้ตั้งใจเข้ามาบวชหวังยกระดับฐานะแห่งตนของตน ให้เหนือกว่าปุถุชนทั่วไป อยู่อย่างเป็นอริยบุคคล บนพื้นฐานแห่งความดีงามของตนของตน จึงต้องบอกท่านทั้งหลายว่า จงอยู่อย่างมีกติกา แล้วเราก็จะมีความสุขในสังคม เอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขความสำเร็จจงเกิดจงมีกับทุกท่านทุกคน จงทุกประการทุกท่านด้วยเทอญ